สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ เดี๋ยวนะคะ จะไปติดตามน้องทรัพย์มงคลนะคะ วันนี้นะคะ คุณตานะคะก็ได้พานะคะน้องทรัพย์มงคลนะคะเดินออกกำลังกายนะคะ วันนี้นะคะ คุณตาก็ต้องขี่หลังนะคะ ถ้าไม่งั้นนะคะ ก็เจอวัวนะคะ ตามทางนะคะ เขาก็จะเดินกลับมาคืนนะคะ วันนี้เลยนะคะ นั่งนะคะ บนหลังคอนะคะ ของน้องทรัพย์มงคลนะคะ ก็นะคะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะได้นะคะ มารับชมนะคะ น้องทรัพย์มงคลนะคะ นะคะคุณตาแล้วก็พาขี่ไปแล้วนะคะ ถ้าไม่นั่งบนหลังคอนะคะ ก็จะเจอวัวนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะตื่นนะคะ ก็จะกลับคืนนะคะ ก็เลยวันนี้นะคะพาขี่หลังนะคะ จะเดินนะคะชมนะคะรอบบริเวณนะคะ ของบริษัทนะคะ เป็นของบริษัทนะคะ จะเดินนะคะ นี่ก็นะคะวัวนะคะวัวก็อยู่ตามทางนะคะ ถ้าคุณตาขี่นะคะ อยู่บนหลังนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ หรือว่าไม่เป็น ก็จะหยุดพักนะคะ กินหญ้านะคะ กินหญ้าก่อนนะคะ ก็จับดึงนะคะไปเลยนะคะ
ยังไม่ต้องทำยังไม่ต้องเรียกเด้อยังไม่หิวข้าวอ่ะ ข้าว เอาไปเลย
ได้อะไรกินข้าวคะ
ข่าวตามแล้วนะ
ข่าวตามนักข่าวตามแล้วนะคะ เกาะติดกระแสข่าว ตอนนี้ได้นั่งบนหลังคอ มีม้าเต็มถนนเนาะ ไปป่ามะม่วง
ลูกเห็นประบาทบอกไหม ประบาทบอกไหม อ๋อเดี๋ยวเอามาให้
นะคะวันนี้นะคะก็นะคะ
ถ่ายหนังก่อน
ได้ขี่หลังแล้วนะคะ โอ้นะคะก็จะได้เดินนานยาวหน่อยนะคะ เดินรอบบริเวณนะคะนี่นะคะ ก็นะคะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ได้รับชมนะคะ น้องทรัพย์มงคลวันนี้นะคะ ก็คุณตานะคะ ก็ขี่หลังนะคะขี่บนหลังคอนะคะ จะได้เดินเที่ยวนะคะ ไกลๆหน่อยนะคะ
กระเป๋ามะม่วงกับโป้วะ 4-5 รอบ
นี่นะคะ ก็มีหมาผูกนะคะ ตามถนนตามทางอีกแล้วนะคะ ถ้าไม่ขี่นะคะ ถ้าคุณตาไม่ขี่ลักคอนะคะ วันนี้ก็คงเดินกลับคืนไปแล้วนะคะ กลับหลังหันแล้วนะคะ ถ้าไม่ได้ขี่นะคะ บนหลังคอนะคะ ขนาดขี่หลังคอยังเดินดูสิคะ เดินนะคะเดินนะคะ โอ้ม้านะคะ นี่นะคะ ก็มีม้านะคะ เป็นม้าของบริษัทเนาะ นี่เห็นไหมเห็นไหมคะเห็นไหมคะ
เอ๊ะ
ดูสิคะดูสิคะ น่ะนี่เห็นไหมนะคะ จะตื่นนะคะ จะตื่นมาอีกแล้วนะคะ หมาก็ตื่นช้างช้างก็ตื่นมานะคะ ตื่นไปกันมานะคะ วิ่งเร็วไปแล้วนะคะนั่นนะวิ่งเร็วไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะถอยหน้าถอยหลัง แต่พอดีนะคะ ตาก็ได้อยู่บนหลังคอนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ
ไปหน้าประตูฉีดยาข้างปากด้วย
นี่นะคะเราบริเวณนะคะ ที่สวนนะคะที่อยู่นะคะ ก็เป็นบริเวณเขาก็ที่ใหญ่นะคะ พอสมควรนะคะ ก็นะคะไม่ได้เช่าที่นะคะ เป็นที่ของเจ้าของบริษัทเลยนะคะ วิ่งไปแล้วนะคะ
มาก็พ่อมา
หมาก็ตื่นนะคะหมาก็พอมาหมาก็ตื่นช้างนะคะ ช้างก็จะตื่นม้านะคะ ตื่นกันไปตื่นกันมานะคะ ดูสิ
โอ้ย
โอ้ยวันนี้ได้เดินไกลหน่อยนะ วันนี้ก็นะคะได้เดินออกนะคะ ออกมาข้างนอกนะคะ นู่นนะคะที่มองเห็นเลี้ยวนะคะ ก็เป็นพระพุทธรูปนะคะเขาชีจันทร์นะคะเมืองทรัพย์คงโคนนะคะ ก็ใกล้อยู่ใกล้ๆนะคะ พระพุทธรูปนะคะเขาชีจันทร์นะคะ นี่นะคะ ก็เดินมาด้านนอกแล้วนะคะ เดินมาออกข้างนอกนะคะ ก็ดูสิคะมีแต่หมาเต็มไปหมดเลยนะคะ ถ้าไม่ขี่นะคะ หลังโคนะคะ ก็จะตื่นนะคะ ตาก็จะได้บังคับเขาไว้ได้นะคะ ถ้าเขาวิ่งนะคะ ถ้าเราขี่หลังคอนะคะ เขาก็จะไม่เป็นไรนะคะ โอ้ยแดดร้อนจังเลยวันนี้นะคะ แดดร้อนยามเช้าเช้าสายสายนะคะ ประมาณนะคะ9 โมงนะคะ นี่นะคะ ก็หยุดนะคะ กินหญ้านะคะ ตามทางแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ตาโกนะคะพานะคะ หยุดกินหญ้านะคะ ตามทางนะคะโอ้ แดดร้อนจัดเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเดินกินเลาะไปเรื่อยๆนะคะนี่นะคะ ก็มาข้างนอกนะคะ มาข้างนอกนะคะ ที่นะคะพักนะคะ ก็พาน้องทรัพย์มงคลนะคะ เดินออกข้างนอกนะคะ วันนี้นะคะก็ได้เดินมาออกมาข้างนอกนะคะ เพราะตานะคะก็ขี่ได้แล้วนะคะ หลังจากที่ตานะคะก็เป็นฟรีนะคะ ฟรีนะคะที่ก้นนะคะ ก็นั่งไม่ได้นะคะ ก็จะปล่อยให้เขาเดินนะคะ ถ้าปล่อยให้เขาเดินนะคะคอนะคะ กลัวม้านะคะ กลัวม้านะคะ ก็เลยต้องนั่งนะคะ บนหลังโคนะคะ ก็นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ กดติดตามนะคะ ช่องตาอวยนะคะทรัพย์มงคลครับนะคะ โอ้ยนะคะ ไม่ได้เดินออกมากินตั้งนานนะคะหญ้าก็ขึ้นสวยมากเลยนะคะ ตามทางนะคะ ก็จะคลำหานะคะ บางทีนะคะหญ้าบางทีก็เขาไม่กินนะคะ แดดร้อนเลยนะคะวันนี้นะคะแดดร้อนนะคะ วันนี้ทรัพย์มงคลนะคะ ก็ได้กินหญ้าแล้วนะคะ อันนี้นะคะก็รอบบริเวณนะคะ รอบบริเวณก็จะเป็นป่ามันนะคะ เป็นป่ามันนะคะ
น้ำเหรอ
ทางชีส นี่ ฮะ เราก็นะคะไม่ค่อยนะคะให้เขากินนะคะ รอบทางนะคะ กลัวนะคะ กลัวเขาฉีดยานะคะฉีดยานะคะ ในป่านี้แล้วก็มันก็ นะคะ มันก็จะกลิ่นนะคะไปถึงนะคะ มันก็เวลาฉีดนะคะ ลมพัดไปนะคะ ก็นะคะ ไม่ค่อยอยากให้กินเท่าไหร่นะคะ แต่คงไม่เป็นไรนะคะ อยู่ฝั่งทางโน้นถ้าอยู่ฝั่งทางนี้นะคะ ก็นะคะ อันตรายนะคะ นี่นะคะรอบบริเวณนะคะนะคะ ข้างทางนะคะ ก็จะเป็นหญ้านะคะ เป็นป่ามันนะคะ นู่นนะคะ ที่มองเป็นนะคะ เขาใหญ่ๆ นะคะ สูงๆ นั้นนะคะ เป็นนะคะ เป็นพระพุทธรูปนะคะ ที่ท่องเที่ยวนะคะ พระพุทธรูปนะคะ เขาชีจันทร์นะคะ พระพุทธรูปแกะสลักนะคะ เขาชีจันทร์นะคะ ก็น้องทรัพย์มงคลนะคะ ก็อยู่นะคะ ใกล้ๆ พระพุทธรูปนะคะ เขาชีจันทร์นะคะ ก็อยู่เป็นปางช้างนะคะ ชื่อปางช้าง เป็นแคมป์ช้างแอดเวนเจอร์นะคะ แคมป์ช้างแอดเวนเจอร์ ข้างในนะคะ ข้างในก็นะคะ มีแต่ต้นมะม่วงนะคะ ต้นมะม่วงเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็นะคะ ได้ให้นะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ได้มารับชมนะคะ น้องทรัพย์มงคลนะคะ นี่นะคะ มองก็ไม่เคยเห็นตัวหนังสือเลยนะคะ ก็นะคะ สำหรับนะคะ คลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็นะคะ ขอจบนะคะ เพียงแค่นี้ เดี๋ยวเจอคลิปใหม่นะคะ กันต่อนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับ สวัสดีครับ